ตับหวานตับหวานนี่เนื้อขาลายเบาเตอนี่ สวัสดียามเช้าครับ ตอนนี้ครับแม่โขงออนทัวร์อยู่ที่ปากทางเข้าบ้านดอนม่วงตำบลท่าค้ออำเภอเมืองจังหวัดนครพนมครับบ่าวเตอเราซอแซบเปิดพามากินก้อยแต่เช้าครับบ่าวเตอครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับพี่น้องครับบ่าวเตอเราซอแซบพี่น้องเอ้ย
จวดจวด
โทรมาปลุกตั้งแต่ตีห้าพี่น้องครับมากินก้อยเพิ่นว่า กินก้อยกินลาบซึ่งร้านนี้ครับบ่าวเตอครับรู้สึกว่าจะเป็น
ครับ
ร้านขายเคียงเนื้อถูกไหมพี่
แม่นครับ
ร้านเคียงเนื้อที่ตำบลท่าค้อ
ครับ
อำเภอเมืองจังหวัดนครพนมครับอยู่ระหว่างบ้านดอนม่วงไปหาบ้านหน้าหลวงเนาะ
แม่นครับ
นี่พี่น้องนี่นะครับอยู่ทางหลวงชนบทใช่ไหมพี่จุดนี้ครับ
ทางหลวงชนบทครับ
ครับนี่ครับ เนื้องัวครับเต็มหน้าร้านเลยครับพี่น้องเดี๋ยวไปสร้างเนื้อก้อยกับเนื้อจุบ่าวเตอครับไปกินแบบสดๆเลยครับไปไปกันเลยครับอากาศได้ดีบ่าวเตอครับ
ไป จัดไป พี่น้อง
อากาศเย็นเลยเลยครับพี่น้องนี่
กำลังมาพอดีงามเลย
ขอครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับนี่พี่น้องป้าโทษพี่น้อง บ่าวเตอครับ เข้ามาบริบ่าวเตอนี่มีแบบสดๆเลยครับพี่น้องนี่เนื้อขาลายเนื้อเนื้อก้อยแล้วก็พวกผ้าขี้ริ้วสามสิบกีบพี่น้องนี่
สดสดครับสดสดวัน
พี่น้องซี่โครง
ตับหวานตับหวานนี่เนื้อขาลายบ่าวเตอนี่นี่นี่ ครับ เนื้อขาลาย
อันนี้ขาลายบ่นี่
ครับขาลายเลยครับนี่ขาลาย
ครับผม ขาลายอันนี้เสือ
ขาลาย
นี่เสือร้องไห้ครับเสือร้องไห้
นี่เสือร้องไห้ครับอันนี้เป็น
เสือไห้โกโก้
ตับหวานพี่น้องโอ้สุดยอดเลยครับนี่
เนื้อเศษ
ตับหวาน
ตื่นเต้นบ่าวเตอเพราะว่านครพนมนี่หาร้านขายเขียงเนื้อแบบนี้แทบสิบ่มีเลยครับ
ใหม่สดทุก
แม่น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 
นี่ครับ
วันครับ
อันนี้อยู่ห่างจากทางหลวงมาเลขสองหนึ่งสองน่าจะประมาณไม่เกินสามกิโลเมตรนะครับ
สดสดทุกวัน
ครับผมประมาณนี้ครับประมาณ
ว่างี้เนาะพี่น้อง คือร้านนี้ครับนี่มันมันจะอยู่ไอ้เลยจากไอ้สี่แยกปากทางเข้าบ้านดอนม่วงมาประมาณห้าสิบเมตรครับพี่น้องนี่ร้านอย่างก็ครับพี่ชื่อร้านนะ
เจอแล้วเจอแล้ว
ร้านเพื่อนปลายนาครับผม
ร้านเพื่อนปลายนาครับชื่อร้านครับมาช่วงเช้านี่เนื้อจะสดอากาศคลองหลายพี่น้องนี่สุดยอดเลยครับ
กับข้าวนี่เฮ็ดเฮาเฮาเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดพร้อมแม่นบ่ครับกับข้าวนี่
ครับผมเฮ็ดพร้อมครับไปรูปหรือสิไปย่างไปอย่างนั่ง
ครับผม
พี่เตอครับรู้สึกว่าร้านนี้นี่เราสามารถสั่งเมนูแล้วก็ไปปิ้งย่างเองได้นะ
ครับผม
ได้ครับผมจะ
แม่นแม่นแม่น
ประมาณนี้เลยครับ
มีถ่านมีน้ำจิ้มอะไรให้ครับ
โอเค
อืม
สั่งให้
งั้นผมสั่งชุดชุดซอยจุนะครับแล้วก็เอา
สำเร็จ
เอาอย่างเรา
นี่สามสิบกี่พันนี่เอาไปพันเด้อ
ครับ ผมเอาเอาชุดสามสิบกีบตับหวานแล้วก็เอาเนื้อขาลาย
ครับผม
ชุดหนึ่งนะครับ
จัดไป
พี่น้องครับนี่คือเมนูเด็ดครับหากินยากที่
เจียวขม
เดี๋ยวผมผม
นครพนมครับ ครับ แจ่วขม
อันนี้เอาไปต้มบ่นี่
ย่างเสือย่างพงนมบ่เตอเนาะ
ๆสดๆครับตับ
สุดเลย
นี่พี่น้องเอ้ยนี่ตับ
สดๆ
โอ้ย
หวานเบาเตอครับอันนี้ผมมอบให้เบาเตอเบิดนี่เลยครับกินคนเดียวเลย
โอเค โอเคเลยผักได้บ่เพื่อน
<laughs> หรือว่าเบาเตออยากเห็นกระดูกก็ได้นะครับมีเยอะเลยครับมีสามขาสี่ขายังทันอยู่ครับใช่ครับเบาเตอจะกินย่างเสือหรือว่าย่างพงนมครับ
เห็นสดๆเลยแม่นบ่ เอาเอาเสือซะไหมนุ่มๆให้เพิ่นคัดเสือหมุนนุ่มๆมีเครื่องปรุงครับพี่น้อง
เอาย่างเสือเลยครับสุดยอดเลยครับเขียงเนื้อที่บ้านดอนม่วงครับพี่น้องขายแบบบ้านๆอยู่ริมทางเลยครับ
เครื่องปรุงมี ข้าวคั่วนะครับมีบักพริก ผักหอมนะครับพี่น้อง เครื่องปรุงเพิ่นซุ่มคั่วเพิ่น
เดี๋ยวเขาไปนั่งซุ่มพุ่นละครับซุ่ม
เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจัดรูปเลยครับเอาเอาเนื้อเสือจากร้านชุดก้อยนะครับ
กันลมพุ่นละพี่น้องเอ้ยอยู่ ริมทุ่งนาเลยครับพี่น้องนี่ บรรยากาศแบบ
จัดให้
บ้านๆเลยครับพี่ครับ
เอาไปซอยนะ
ร้านพี่นี่เปิดกี่โมงถึงกี่โมงครับพี่
เปิดตั้งแต่หกโมงเช้าถึงสองทุ่มครับผม
หกโมงเช้าถึงสองทุ่มครับ
โมงเช้าฮอดสอง
ครับ
มันภายคิดว่าบรรยากาศเก่าๆสมัยยังน้อยเอาเฟืองเอาฟางมาเฮ็ดตูบนี่มาทางนี้ครับพี่น้องนี่ กันล่มกันแล้วก็กันคนเห็นครับพี่น้องมากินแบบลับๆเลยครับ นี่คือเมนูที่เราจะมาทำเมนูซอยจุอันนี้คือเราทำกินเองนะครับบ่าวตือครับปิ้งย่างเองทุกอย่างเลยครับร้านนี้ครับค่าขนาด
อืม โอ้ยมานั่งอยู่ในร้านนี่สั่งมาแล้วเฮ็ดกินเองเลย
แม่นครับแม่น แม่นครับอยากให้เจ้าของร้านที่ให้กินก็ได้ครับ
อืม
บ่าวตือเป็นได
โอ้ยน้ำลายเหยแล้วเด้บ่าวภูมิเอ้ย
อยากกินซอยจุก็มีด้วยครับอยากกินก้อยก็ได้อยากกินนี่ครับจุ่มเจียวฮ้อนก็มีครับพี่น้องแล้วก็มีเมนูย่างเสือร้องไห้ครับ
ครับ
นี่ครับ
หอมข้าวมีไหม้นี่
ตับหวานอ่ะบ่าวตือซิมครับ
โอ้โฮโหดโพดนะครับ
ปวดปวดเนาะ
เออท้าครับท้า
ท้าท้าท้า
สำหรับคนที่ชอบ
มักตอนใหญ่ตอนน้อย
ซอยจุ ครับพอดีคำหั้นล่ะอืมเห็นว่าเฮ็ดบาปอ้ายหลาย
พอดีคำเนาะ พอดีคำเอาเสร็จเอานี่พอดีคำ
บู๊ย <laughs> พอดีคำนี่คือคำหนึ่งอะนะพี่น้องบ่าวภูมิเลาเฮ็ดใส่เออนี่
เอานี่คนละคำนี่เอาตอนแรกเลยพี่น้องนี่ตอนใหญ่เลยนี่
อืมคนละคำเนาะ
<laughs>
กินห้าคำก็หมดได้แบบนี้นะเออ
เมื่อทันแล้วครับ
บ่ได้หลายเดะเนาะแต่ผมขออนุญาตเอาข้าวเหนียว
วันนี้ขอแบบตอนเด็ดๆเลยครับวันนี้นะเอาแบบเต็มปากเต็มคำเลยครับเพราะว่าเวลาครับกินร้านลาบก้อยบ่าวตือครับเพิ่นซอยบางๆไหม
เออ เออมันได้ อืมมันน้อย
แม่ครับมันบ่ฮู้รสชาติ
เดี๋ยว อ้ายขอชิมน้ำจิ้มซะก่อนเด้อ
ครับ
อื้อฮือ
เป็นไงครับบ่าวตือครับขมหรือหวานหรือเค็มเอาซิมซะก่อนนี่เอานี่บ่าวตือครับนี่ลองเบิ่งดูคนละตอนนี่ครับตับหวานนี่
แซ่บ เดี๋ยวเอาเอาตอนใหญ่เด้อ
เอาเลยครับคือบ่าวตือครับนี่ตับหวานร้านนี้ครับเด็ดมากไม่จำเป็นต้องกินน้ำจิ้มก็อร่อย
เอามาลองลองมันก่อน
<laughs> เอาไปเจ้าลองเบิ่ง
แต่น้ำน้ำจิ้มแซ่บอีหลีเดะ
ครับ
โอ้ย
ผมหาเคยพ่อพี่น้องเอ๋ยร้านเคียงเนื้อก้อยดิบแต่เช้าที่นครพนมนะครับปกตินี่จะกินแบบนี้ต้องไปทางร้อยเอ็ดสารคามขอนแก่นบ่าวตือครับ
อืม
บ้านเฮาหากินยากครับเป็นร้านเปิดใหม่ครับร้านนี้เป็นได้บ่าวตือนี่ครับลองซิมครับตับหวานครับตับหวานนี่
เนาะ อื้อฮือ
นี่พี่น้องเอ๋ยนี่นี่นี่ครับพี่น้องมาเลยครับมากินกันครับนี่ครับตับหวานตับหวานเกี๊ยวขม
เป็นได
เจียวคนเดียวเลยเจียวฮะ
จำอยู่แล้วนี่อืมใส่ผักนำ
เดี๋ยวผมจะลองตับหวานนี่บ่าวเตอครับจุ่มเบิ่งนะระหว่างเขากินดิบกับสุกเดี๋ยวสิแซ่บนะ
อืม
นี่พี่น้อง
คนละแบบแล้ว
นับประมาณห้าวิเอาขึ้นเลยหนึ่งสองสามสี่ห้าครับนี่แบบซุปแบบเพิ่มๆบ่าวเตอครับ
อืม
นี่ครับตับหวานซุปแบบเพิ่มๆพี่น้องนี่นี่นี่อันนี้คือจุ่มมันซุกนะแล้วก็จ้ำเจียวแล้วบัดนี้
อืมใส่เบิ่งดูอืมบ่าวภูมิเฮ็ดแล้วก็เฮ็ดนำเลาหั้นแหล้วตามรอยแม่โขงออนทัวร์เนาะ แสดงว่ามาร้านนี้ก็บ่ได้ยากนี่เนาะบ่าวภูมิเนาะ
ครับ
เฮาขับรถมาเอ้าเอ้าโอ้ยเหี้ยซ้ำ ฮะ
แซ่บพี่น้องแซ่บ
ฮะ โอ
เดี๋ยวจะพาบ่าว้เตอจุผ้าขี้ริ้วพันตับบัดนี้พี่น้องนี่นี่
ย อืม
สามสิบกีบพันตับ
พันมาพันมา โอ้ยบ่าวภูมิเอ้ย
ครับ
เหี้ยซ้ำ
เฮียจ้อยบ่
เออหาฮอดบ่เห็น
นี่กระจ้อยเนาะบ่ได้กินจ้อยตับหวาน
โอ้ยมึงเด้อ
ตับเฮีย
ต้องได้ใส่บ่วงเท้าเอาแล้วพี่น้องเอ้ย
ครับ บ่าวเตอครับเราพันไข่พันมันเด้อครับเดี๋ยวผมซอยให้
อืม
สามสิบกีบพันตับพี่น้อง จะชื่อแล้วครับ พักผมมาใส่ได้
อืม
อยู่แล้วนี่ พันตับแล้วเนาะผม
อืม
นี่พี่น้องนี่เอาแม่เจ้า ครับ นี่พี่น้องนี่
สามสิบกีบ
สามสิบกีบพันตับครับ
พันตับ สามสิบกีบ พันด้วยตับ
อุ้ย
อืม
<laughs> พักกันได้พี่น้องเอย
สิบ่
ครับ
พันตับนี่นี่ สดๆเลย อาหารอีสานบ้านเฮาเนาะกินยามใดก็แซ่บยามนั้นเนาะบ่าวภูมิเนาะ กัดกรึบๆเลยเนาะ อืมแซ่บอีหลีพี่น้องเนาะ เลยพี่น้องเด้อ บ้าน ดอนม่วงนาหลวง บุกไก่
เดี๋ยวซิมเนื้อขาลายบ่าวเตอครับ
อืม
สุดยอดเพชรจัดจ้านเลยครับพักขนาด เนื้อขาลายไปน้องเลยนี่ข้างหน้านี่นี่ ถ้าบ่คาเขียงบ่เสียบได้ก้อยซอยจุนี่
ซอยไปพร้อมกินไปนำสิวะ
ครับ เนื้อขาลาย
สิฝากลาบแล้ว
เนื้อสดๆเลยพี่เตย น่าจะเอามามันตีสามตีสี่แหละ
อืม
พี่น้อง ขาลายขาลาย
ขาลาย คันแนวอื่นเพิ่นบ่มักเด้ขาลายฮะ
ครับ
อืม ถ้าเป็นเนื้องัวแบบคักแท้ๆขาลายฮะ โอ้กัดผักใส่น้ำนี่คักขนาดบ่ภูมิ
คักแล้วครับผักแบบสดๆเลยครับนี่ปลูก
อืม
ตามริมโขงบุจัก
เลาะลำโขงไป
ยามหนาวนี่ครับผักตามริมโขงหลายแห้งเลยครับ
อืม มันไปเบิ่งบรรยากาศริมน้ำโขงแนมไปเบิ่งฝั่งลาวคักขนาดบ่าวภูมิตอนเช้านี่
ครับ ครับสวยงามได้วิวยามเช้าฮะ
คันร้านเราไปตั้งอยู่ริมโขงแฮ่งสิคักอีกเนาะ
แม่นนะครับ บ่ต้องบ่ต้องดอกปลาน้ำโขงสิขายบ่
แต่ต้องยั่ว หึ ยั่ว ยั่วแล้วนะ
<laughs> เอาไปเอาไหมลองเบิ่งไหม คักขนาดสดๆเลยแบบ มันยังไหม้อยู่ครับพี่น้องกินคัก
กินแล้วบ่นี่
เอาเลยเลยครับ
อืม โอ้สิบ่บ่าวภูมินี่
รู้ไปแล้ว
แจ่วรสเด็ดขนาดเนาะ
ครับ
แจ่วแซ่บขนาด เจ้าของร้านดูแลดีขนาดพี่น้อง หกโมงเช้าถึงสองทุ่มไว้
พี่น้องครับ
สามสิบกีบพันตับหวาน
ผมผมจะเป็นสามสิบกีบพันขาลาย
อืม
นี่ครับ
จัดว่าเด็ด
เด็ดเลยแล้วนี่ พี่น้องนี่สุดยอดนี่นี่
อือแซ่บฮะ บ่อยากมองกินแล้วบัดนี้บ่าวภูมิ อันหาอ้ายบ่เห็นมานี่เด้อ
รี YouTube พี่น้อง
ติดอืมติดต่อบ่ได้มานี่แหละ
พี่น้องครับจุ่มจุ่มขาลายสามวิขึ้นเลยครับสุกแล้วนี่พี่น้องนี่ สุกแบบเพิ่มพอดีแซ่บ
อืม ผมงอนถ้วยมันก็สิหาแนวกินที่วะ
แต่กินเนื้อสดนี่ครับต้องมาแต่เช้าช่วงหกโมงมาหาเจ็ดโมงกว่าๆเบาเตอครับ
อืม
มันจะได้รสชาติที่แบบสดแล้วก็แซ่บนะครับ กินก้อนหมูมาต่อไป
อืมนุ่ม
<laughs>
อืม อื้อฮือ
อ๋อครับพี่น้องเดี๋ยวไปเบิ่งเมนูปิ้งย่างเนาะ นี่ครับไอ้ชายเพิ่นเจ้าของร้านเพิ่นมาปิ้งให้กินครับพี่น้องยันมันใหม่นะครับค่าไทยค่ากินก็เบาเตืออยู่ครับ นี่ ย่างเสือร้องไห้ครับ พี่ครับอันนี้มันยังครับนี่สองอันสามอันนี้
อันนี้เอิร์กมันครับ ช่วงเอิร์กมัน
ย่างเอิกเนาะครับเนาะแซ่บบ่ครับอันนี้อ่อนๆบ่
โอ้ ครับ สุดยอดติดกระดูกแฮน
ครับ นี่พี่น้องสุดยอดเลย ย่างเสือร้องไห้ครับ
ข้าสิคุยกับแม่อยู่โลด หันมาเที่ว่าปลาก็จนว่ายังแต่หน่วยตา อืมแซ่บอีหลี ถ่ายรูปไปอ้างหมู่เด้บ่าวภูมิเอ้ยนี่
ครับ
ถ่ายรูปไปพร้อมเด้พี่น้องเอ้ยนี่ กำลังซอย เนื้อขาลายหั้นนะ
ครับ
เนื้ออันเสือร้องไห้เนาะ อืม
นี่ผมมากินตัวนี้นี่นี่
แล่เด้นี่เป็นเป็นแบบแล่เด้บ่าวภูมิ
แต่ตัวติดมันนี่เบาเตอแซ่บนี่นี่นี่
หม้องนั้นบ่
ครับนี่นี่นี่
โอ้สะเดี๋ยวลองเบิ่ง อืมนุ่มขนาดบ่าวภูมิ
อืม
อืมบ่ที่มันจังซี่บ่
อืม อืม
อืมขาวๆนี่
นั่นแหละครับขาวๆแซ่บนี่นี่
อืมคนกำลังมาแล้วพี่น้อง
บ่าวเตอครับทริปหน้านี่สิพาผมไปเลาะใช่ครับ
เดี๋ยวสิแจ้งให้ทราบในเวลาบ่นาน
บอกปีนี้กับปีหน้าบ่
<laughs> มีหน้าพู้นล่ะ
พบกันคลิปหน้าแม่โขงออนทัวร์พาเที่ยวพาเลาะกินสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ